ขั้นหนึ่งครับเป็นเป็นอีกแขนงหนึ่งของการเพิ่มพูนทักษะ ขึ้นขั้นมาก็จะเป็นเกี่ยวกับการกระโดดแบบกระตุกเอง หรือที่เรียกว่าเหินเวหาครับ
ทดสอบจิตใจ เกี่ยวกับการกระโดดร่มนะครับให้มี ศักยภาพนะครับในการกระโดดร่มกำลังพลที่ได้โดดเนี่ยนะครับมันจะทำให้มีความมั่นใจนะครับในการกระโดดร่ม การฝึกก็จะเริ่มตั้งแต่ภาคพื้นดินนะครับการ ground training บนภาคพื้นดินและท่านะครับซ้อมท่าการรู้จักอุปกรณ์ต่างๆนะครับของร่มการแก้ไขเหตุติดขัดบนอากาศนะครับอันนี้คือพื้นฐานในการฝึกนะครับเป็นการฝึกที่ หนักพอสมควรนะครับ
อ่ามันต้องใช้เวลาครับมันมันมันแบ่งเป็นหลายอย่าง มันก็จะมีท่าทางการทรงตัว ท่าทางการออก ท่าทางการเปิดร่ม การบังคับร่ม การเดินร่มเข้าสนาม การแก้ไขเหตุติดขัด
โอ้โห นอนไม่หลับเลยครับ ตื่นเต้น คิดไปทั่วเลย คิดไป คิดไปมั่วเลย จะกระโดดร่มออกมาร่มจะกางหรือเปล่า เอาเข้าจริงๆเรากระโดดครั้งแรกนี่ กลัวครับ ผมรู้สึกกลัว
เป็นเหมือนกันทุกคนครับความรู้สึกเวลาออกมา มันก็จะ วูบๆหน่อยนะครับทุกคนเสียวกันหมด
กลัวครับกลัวตายเลยครับ ครั้งแรก คิดว่าไม่น่ารอดละ ผมไม่เคยครับ มากสุดก็ปั่นเมฆอะครับ
หมุน ต้องใช้คำว่าหมุนนะครับ ใครไม่หมุนในครั้งแรกนี่ มันก็แปลกนะครับ ก็คือเหมือนเหมือนตัวเองเป็นลูกข่างกลางอากาศเลย
บังคับ รถอะครับ มันก็จะไปซ้ายไปขวา เริ่มทรงตัวได้ แต่นักโดดใหม่เนี่ยมันจะไม่รู้ มันไปซ้ายหรือขวา มันจะงงอยู่ พองงปุ๊บ มันก็จะเข้าสปรินเลย นะครับ แต่มันจะเริ่ม แต่โดยส่วนมากเนี่ย นักโดดจะหมุนซ้าย เพราะว่า ชอบดูเครื่องวัด แก้ก็ยก ยกซ้ายขึ้น นะครับ หมุนซ้ายยกซ้าย หมุนขวายกขวา ถ้ายกแล้วไม่อยู่ก็ให้กดอีกด้านหนึ่ง นะครับ ถ้าหมุนไปเรื่อยๆไม่ไหวก็จับดูเครื่องวัดอย่างเดียว ถึงเวลาก็จับดึง
สุดท้ายก็ต้องจับดึง
ดึงเอง มันดึงอยู่แล้วล่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ขึ้นไปปุ๊บอากาศจะเริ่มติดขัดนะครับ ไม่ใช่ว่าอากาศติดขัดในความสูงสูงๆนะครับติดขัดคือร่างกายเริ่มตื่นเต้น จะหายใจไม่ค่อยทัน
มันเป็นอะไรที่เป็นโบนัสชีวิตนะครับกลางอากาศแล้วก็ลอยดิ่งดิ่งลงมาแบบนิ่งๆนะครับ
เหมือนเป็นนกอะหมุนรู้สึกตัวเองไม่โคตรเจ๋งอะ ตอนลอยกลางอากาศ ถ้าถ้าไม่เกิดเอฟเฟกต์นะ ลอยได้ดีนะครับ
ความรู้สึกเหมือนเราเป็นนกนะครับเขาถึงเปรียบเทียบว่าเวลาเราโดดร่มเนี่ยเราเป็นนกนะครับอิสระนะครับบางคนไม่คิดว่าอากาศมันจับต้องได้ไหมอะไรได้ไหม แต่จริงๆแล้วถ้าคนได้โดดมานะครับจะรู้ว่าอากาศสามารถสัมผัสได้นะครับ จับต้องได้นะครับเราอยากจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาจะบินไปข้างหน้าบินไปข้างหลังนะครับ มันทำได้อิสระนะครับ
ตอนที่ยังเด็กเราทะเลาะแล้วก็เริ่มกัน ตอนนี้คิดถึงคงจะไม่ทัน วันและเวลาที่ได้ใกล้กัน คิดถึงมากตอนที่เดินจับมือเธอเดินกลับบ้าน คิดถึงเสมอตอนที่วัยจัดจ้าน ไม่เคยเข้าใจว่าอะไรทำพลาด ปล่อยให้เธอหลุดมือไปจากที่เจอแล้วก็พลาดกันแยก แบ่งคนละทาง เดินคนละเส้นบนถนนคนละทาง ผ่านไปกี่ปีไม่เคยลืมความทรงจำที่เคยทำมากับเธอคงจะเป็นเรื่องของวันและเวลาอยากย้อนกลับไปเพื่อจะบอกเธอ ไม่ได้มีอะไรมากแค่อยากจะกอดเธอ และก็บอกครั้งสุดท้ายแค่ได้กอดครั้งสุดท้ายก่อนที่เราต้องจากกันตลอดกาล
ถ้ามีทางแม้ชีจะย้อนเวลากลับไปในตอนที่ฉันได้พบเธอ
รักเธอ
จะกอดเธอให้นานจับมือเอาไว้ไม่ปล่อย แต่คนเราย้อนเวลา กลับไปไม่ได้หรอก เราย้อนเวลา กลับไปไม่ได้หรอก เป็นคนธรรมดา แก้ไขไม่ได้หรอก ตอนที่มีเวลา ก็ยังไม่ได้กอดเธอ ก็ยังไม่ได้กอดเธอ
คิดถึงมากแบบว่าคิดถึงภาพวันวานที่เคยได้กอดที่เคยได้บอกเธอว่ารักก่อนนอน และเธอก็บอกอยากให้เล่านิทานก่อนนอนรูปถ่าย ผมไม่เคยลบไม่เคยหายจำได้ทุกสิ่งแค่ไม่พูดและไม่ฉาย ถ้าขอโอกาสนี้ก็คงจะไม่ทันเพราะทุกวันเธอมีเขาอยู่ตลอดใจสลายเสียดายทุกเวลาที่ผ่านกันมาเห็นได้ภาพเธอยืนร้องไห้กลางฝนอยู่ตามป่าเธอไม่ธรรมดาเพราะว่าสูงส่งเกินเอื้อมนางฟ้าคุณจะคู่เทวดามันเป็นคนธรรมดาไม่ได้บินอยู่บนฟ้าแต่ว่าใจก็รักเธอมากมากเกินพรรณนามีโอกาสให้ได้วนเหมือนที่บอกก่อนจะลายังคงเชื่ออยู่เสมอว่า จะวนกลับมา ถ้ามี time machine แต่ว่าผมก็ไม่ได้เท่เหมือนไลนิ่งแม็กควีนเธอคงจะไม่ชอบว่าใจผม act scene เป็นแค่เด็กหัวเกรียนทำทรง act lean อยากย้อนเวลากลับไปก่อนจะเลิก ผมจะไม่ยอมให้เธอไปแม้แต่ครั้งเดียวตอนที่เธอรอบผมผิดเองเป็นคนเริ่ม หลังจากเธอไปก็ต้องเศร้ากินเหล้าเพียว
ถ้ามี time machine จะย้อนเวลากลับไปในตอนที่ฉันได้พบเธอ จะกอดเธอให้นานจับมือเอาไว้ไม่ปล่อย แต่คนเราย้อนเวลา กลับไปไม่ได้หรอก เราย้อนเวลา กลับไปไม่ได้หรอก เป็นคนธรรมดา แก้ไขไม่ได้หรอก ตอนที่มีเวลา ก็ยังไม่ได้กอดเธอ ก็ยังไม่ได้กอดเธอ ถ้ามี time machine จะย้อนเวลากลับ
ตอนที่ยังเด็กเราทะเลาะแล้วก็เลิกกัน ตอนนี้คิดถึงคงจะไม่ทัน
ไปในตอนที่ฉันได้พบเธอ
วันและเวลาที่ได้ใกล้กัน คิดถึงมากตอนที่เดินจับมือเธอเดินกลับบ้าน
จะกอดเธอให้นานจับมือเอาไว้
คิดถึงเสมอตอนที่วัยจัดจ้าน ไม่เคยเข้าใจว่าอะไรทำพลาด
ไม่ปล่อย
ปล่อยให้เธอหลุดมือไปจากที่เจอแล้วก็พลาดกันแยก
แต่ คนเราย้อนเวลา
แบ่งคนละทาง เดินคนละเส้นบนถนนคนละทาง
กลับไปไม่ได้หรอก
ผ่านไปกี่ปีไม่เคยลืมความทรงจำที่เคยทำมากับเธอคงจะเป็นเรื่องของวันและเวลาอยากย้อนกลับไปเพื่อจะบอกเธอ
เราย้อนเวลา กลับไปไม่ได้หรอกเป็นคนธรรมดา
ไม่ได้มีอะไรมากแค่อยากจะกอดเธอ
แก้ไขไม่ได้หรอกตอนที่มีเวลา
และก็บอกเป็นครั้งสุดท้ายแค่ได้กอดเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่เราต้องจากกันตลอดกาลผมรักเธอ
ก็ยังไม่ได้กอดเธอ
คิดว่าเป็นกีฬาชนิดหนึ่งเพราะว่า
อยากย้อนกลับ
หลักความปลอดภัยถ้าเราซ้อมมาดีแล้วก็แม่นขั้นตอนแม่นอุปกรณ์เนี่ยมันก็
เมื่อเรามาอยู่แล้วนะครับ ก็ต้องช่วยกันพัฒนาเพิ่มพูนขีดความสามารถของทหารรบพิเศษ เราต้องมีใจ
ผมรัก
รักในการกระโดดร่มนะครับ
หมายความว่าเราได้ก้าวข้ามขีดจำกัดความเป็นคนออกไปนะครับ ไปเป็นนกนะครับก้าวข้ามขีดจำกัดตัวเองไปให้ได้นะครับแล้วไปลองดูว่าอากาศมันจับได้จริงไหมนะครับ